STABIL SiPAD P S A สาม เค ซึ่งภายในกล่องจะมีคู่มือและ Surge Protector ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับป้องกันไฟกระโชกช่วงสั้นและช่วงยาวแบบพกพา เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ป้องกันทางด้านไฟฟ้าสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดไม่ให้ได้รับความเสียหาย ใช้งานกับไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ โดยจะกินไฟน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วัตต์ ใช้ได้กับเต้ารับไฟฟ้าแบบสามขาเท่านั้น ผลิตภัณฑ์นี้ผ่านการทดสอบตามรูปคลื่นมาตรฐาน ไอ อี ซี ไอ ทริปเปิล อี มอก และ วสทอ นำผลิตภัณฑ์ไซแพดเสียบเข้ากับเต้ารับไฟฟ้าที่ติดผนังหรือรางปลั๊กไฟ หลังจากนั้นนำสายอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มาเสียบเข้ากับเต้ารับหรือรางปลั๊กไฟ จะส่งผลให้อุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ต่อใช้งานร่วมกับเต้ารับไฟฟ้าที่มีผลิตภัณฑ์ไซแพดจะไม่ได้รับความเสียหายจากไฟกระโชกหรือไฟกระชาก อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ